ไหวชิวเลย
เฮ้ยกูทำมันพี่ก่อนมันพี่ก่อน
โอ้โหเอ้ย
เหี้ยมันยาอ่อน คุยเลยไหลสัตว์เหี้ย
หน้าอาวุธที่เซกันไว้ใครเล่นอะไรอ่ะ
อย่าลืมนะเรื่องอาวุธ
อย่ามือนะอย่ามือนะ
ไม่ทีมนี้มันอยู่ไหนเมืองบนเหรอ
สติเหมือนเดิมชิวๆเว้ยเรา
ว่าน่าจะเมืองบน
ชิวไม่คิดอะไรเหรอ
ชิวไม่คิดอะไร
ไม่คิดอะไร
อยู่หน้าคุกมันอยู่หน้าคุกมันอยู่หน้าคุกเพื่อนรอ
เบรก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 กันเบรกกันเบรกกันเบรกกัน
เฮ้ยเลี้ยวหลบ บ้องนี้ไอ้สายรีบมาดิไอ้บ้องเจ็บหนักเลยมันโดนกูชน
เยี่ยมอยู่หน้าคุก
มายังมายังมายังมากูมาแล้วกูมาแล้วดันไปเลยดันไปเลย
ชิวไม่คิดอะไร
ไปเลยชาร์จไปเลยชาร์จ
ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
บูมบูมบูม
ไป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 สู้ มาแค่จุดเรามาแค่จุดเราพอ บ้านเราคือฝั่งไอ้นี่ทางที่เรามาบ้านคือฝั่งที่เรามา ไหวไหว สายปืนหน่อย
GTB มินหน่อย GTB มิน
สายปืนมาหน่อยสายปืนมาหน่อยเล่นแค่ข้างบนถนนอย่าลงไปข้างล่าง เอาแค่บนถนนพอ
พี่ชักผมโดนตรงนี้ไก่ลอย
ตรงไหน
พี่ลนจีพีลนจีพีเขียวลนลนลน
อิงลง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 
ไอ้บางกูบางกูเฮ้ยอย่าดูว่ามึงอย่าดูทำไมเนี่ยบางกู ลงต่อยิงลงต่อยิง
ลงทาง
ลงต่อยิง ลงต่อยิง
ทางเข้าเมือง
เซ็ตเซ็ตเซ็ต ยิงเบรกหน่อยปืนยิงเบรกหน่อยให้เพื่อนเซกันก่อนให้เพื่อนเซกันก่อน
ขอตรงกลางแน่นๆขอตรงกลางแน่นๆฟังกูขอตรงกลางแน่นๆ
ขอตรงกลางแน่นๆ
ตรงกลางแน่นๆตรงกลางแน่นๆ
ขอตรงกลางแน่นๆ
ระเบิดก่อน
ไปไปเจอหน่อยเจอหน่อย
ตรงกลางโบ
ใส่หน้ากากด้วยใส่หน้ากากด้วย
เยอะนะมันลมเยอะนะรีบดันเข้ามาดิ
ระเบิดตรงกลางแน่นๆตรงกลางแน่นๆตรงกลางแน่นๆ
เฮ้ย
อย่าดันเลิกกลับมา
เยอะเยอะ
เฮ้ยขึ้นไปเล่นกับเพื่อนหน่อย
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป ดันขึ้นไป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 
ไหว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 
ขอตรงกลางแน่นๆขอตรงกลางแน่นๆฟัง
เราคืนเราคืนเราคืนตรงกลางเราคืนตรงกลางเราคืน
แน่นๆขอตรง
ตรงกลางเราคืน
กูโดนด้านซ้ายช่วยด้วยด้านซ้ายด้านซ้ายบ้านมัน
ขอตรงกลางแน่น
เฮ้ยไปรับพี่ไฮหน่อยไปรับพี่ไฮหน่อย
ๆขอตรงกลางแน่นๆ
ส่งมันกลับมาด้วยส่งมันกลับมาด้วย
ตายดิเพื่อไอ้
เอากลับเองเดี๋ยวกลับเอง
ไปเอาไอ้เบงเบงเอาต่อไปเบง
ทำบ้านทำบ้านทำบ้านทำลึกๆเลยทำลึกๆเลย
อย่ามั่ว
ทำบ้านลึกๆทำบ้านลึก
ดันไปดันไปดันไป
เล่นเล่นผมตกหลังบ้าน
ๆมันมาลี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 
ดันไป
หลังบ้านมันหลังบ้านมันแท็กมาแล้วแท็กมาแล้วเทวแท็กมาแล้วยิงประมูลมันดิ
เฮ้ยปืนปืนมาหลังบ้านหน่อยปืนหลังบ้านหน่อยยายเซเว่นมาชุบพี่บอสมาชุบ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 หลังบ้านมาช่วยกันเล่นหน่อยหลังบ้านอ่ะ
ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อย
ตกหมดเลยกูยิงตกหมดเลยมาดิ
ใครที่อยู่ข้างหน้าไปเล่นเลย
ดันมาตรงกลางหน่อยดันมาตรงกลางหน่อยโหล
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ขึ้นไปเล่นตรงกลางหน่อยขึ้นไปเล่นตรงกลางหน่อย
ขึ้นมาคนนึงขึ้นมา
มา
ไป
เฮ้ยขึ้นไปเล่นตรงกลางหน่อยพี่แดมขึ้นไป
ตรงกลางตรง
พี่แดมขึ้นไปหน่อยพี่แดมขึ้นไปเติมหน่อย
เหี้ยมันชนคนเละเลย
บ้านมาโฟกัสเพื่อนหน่อย
มันรีเพื่อนมันรีเพื่อนจับปืนหน่อยจับปืนหน่อย ไหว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 
ปิดตัวชูบ้านเราดิสวยปิดตัวชูบ้านเราดิปิดตัวชูบ้านเราปิดตัวชูบ้านเรา
ชิวชิวชิว
หน้าหน่อยกูดีๆเพื่อนหมดเลย
ไหวชิวเลย
เฮ้ยกูทำมันพี่ก่อน
โอ้โหเอ้ย
เหี้ยมันจะอ่อน
คุยเลยไหลสัตว์เหี้ย เฮ้ยมาปิดตัวชูบ้านเรามาปิดตัวชูบ้านเรา
เล่นแค่บ้านเราพอมันอย่าเพิ่งไปบ้านมัน เล่นแค่บ้านเราพอมึง reset ก่อนมึงมา reset ก่อน อย่าไปหลุดอย่าไปหลุด มาบ้านเรามาบ้านเรา เล่นแค่บ้านเราพอยิงยิงเนี่ยปืนอย่าว่างปืนอย่าว่าง ยิงเบรกได้ก็ยิง ยิงปืนหน่อย วิ่งสายมาเพื่อนเราวิ่งสายมา โอเควิ่งสายมาโอเควิ่งสายมา
วิ่งซ้ายมาวิ่งซ้ายมา
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูโดดผิดจังหวะหวย
เฮ้ยกลับมาหลังบ้าน
กลับมาหลังบ้าน
กลับมาหลังบ้าน กลับมาหลังบ้าน กลับมาล่านถือศพมาถือศพมา
มึงไม่ไหวแล้วส่งไปตรงกลาง
เอาศพมาตรงกลางเอาศพตรงกลาง
คือแล้ว
เอาศพ
เอาศพไปตรงกลางเอาศพมาตรงกลาง
เอาศพมาตรงกลาง
โอ้หวยไอ้เหี้ย
เอาศพมาตรงกลาง
เอาศพมารวมตรงกลางเอาศพมารวมตรงกลางเอาศพรวมตรงกลางไอ้สัส
ไม่ไหวแล้วกระจายเสียงเอาศพมาตรงกลางกระจายเสียงกระจายเสียง เอาศพมาไว้ตรงกลาง ตายไม่เลยเหี้ยเอาศพมาตรงกลาง เอาศพมาตรงกลางไม่ไหวแล้ว
ฟังเสียงฟังเสียงกูเอาศพมาตรงกลางเอาศพ
มึงไหวเปล่าเหี้ยหมามึงไหวเปล่า
เหี้ยขยะไอ้สัตว์
เหี้ยหมาเอลเหี้ยหมาหมาทั้งตัวไอ้สัตว์หมาทั้งตัวเลยเหี้ยโอเคไอ้สัตว์ มึงไหวเปล่าพวกกูมา40มึงไหวเปล่าไอ้สัตว์ฮะมาไปเหมือนเดิมไอ้เหี้ยทำตรงไฟฟอร์มตึงไอ้สัตว์ มึงไหวเปล่าไอ้สัตว์มึงไหวเปล่า มึงไหวเปล่าไอ้สัตว์
ไหวเลยเหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรเมื่อวานชนะเราเป็นมโนไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ มึงไหวเปล่าไอ้เหี้ยฮะ
กูเหี้ยคุย
เกินกู
เย็ดแม่โง่ชิบหาย กระจอก คุย
เฮ้ยมันเกิด
ไอ้เหี้ย
เซ็นรถไปเซ็นรถเฮ้ย
ไอ้สัตว์
เซ็นรถไป
โง่ไอ้เหี้ยตาเดียวตัวเรื่อยๆไอ้เหี้ย กูขอบอสคาร์บอนหน่อยดิกูขอบอสคาร์บอนหน่อย
เขาวอเขาวอเขาวอ
ว่า คนสั่งเยอะไปเว้ย
ถือศพมาถือศพ
ว่าคนสั่งพูดในวอเยอะไป คนสั่งในวอเยอะไปไหม ว่านะ
ไม่ต้องไปหมดไม่ต้องไปหมด
มาถือศพดิมาถือศพมาถือศพมาถือศพ
ใจเย็นตอนนี้เราไอ้นี่อยู่เว้ย
เราได้แล้วเว้ยพี่เธออย่าตกใจ
มึงไม่ต้องลนมึงไม่ต้องลน
บอสปิงปิงปิงกินเงียบเดี๋ยวกลัวเทื่อมันด้วย
เลิกบัฟมึงเลิกบัฟได้แล้ว
<laughs>
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนอย่าโลภอย่าโลภ
ไอสัตว์ไอ้เหี้ย
เอาโทรศัพท์มันมาให้หมดนะโทรศัพท์มันอะ
ด่าเพื่อนกูปอลิโอมึงดูเบ้าหน้ามึงด้วยไอสัตว์หน้าอย่างเหี้ย
ปนเลยปนเลยใจเย็นปนเลย
ใครไม่มีศพไปเช็ครถใครไม่มีศพไปเช็ครถหน่อยเนาะ
รออะไรอ่ะแทงเอา มึงอยากให้กูทำไงกูไม่แทงกูขอเงินคืนมันไม่ให้กูคืนเงินไอ้เหี้ยกูจะกระทืบมันเรื่องนี้แหละกูขอคืนเงินมันไม่ให้กูคืนเงิน
เด็กเหี้ยไอสัตว์
พี่เอา เพนอมอคือเหี้ยอะไรวะ
เวยอายุยังหมอยไม่ขึ้นเลยเหี้ยเปลี่ยนเกี่ยวเวยเลย
ขอขูดฟอนคาร์บอนหน่อยดิขอขูดฟอนคาร์บอนหน่อยตัวไหนวะขอขูดฟอน
กูเคยกูขอคืนเงินมันไม่ให้กูคืนเงินกูจะกระทืบเจ้าของ
เฮ้ยมึงเลิกบัฟนี้พอได้แล้ว
ประเทศบัฟแต่โอซีนะครับผมรู้มือจัด
ก็ไอ้เหี้ยเป็นลางจัด
ดูไว้นะครับเด็กๆหัวแก๊งประเทศบัฟแต่โอซีครับผม
ไอ้เหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรพูด ไม่หยุดเลย
ช้าแล้วนะช้าแล้วนะ
มีฮาคิอยู่พี่มีฮาคิอยู่
เลยใช่ไหมพี่ ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
กูไม่มีศพนะ
พี่นโมห่อเลยพี่
ตำรวจโหดมึงเชื่อกูตำรวจโหด
ออกเลยออกเลย
พี่ห่อได้แล้วพี่
ไอ้ด็อกเตอร์ปิงปิงไอ้สัตว์รวย โอ้โหไม่ทักมาอ่ะกูพูดตรงๆอ่ะ ถ้ามันผิดที่กูแทง LK กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วน้องเอ้ยถ้าใครมันคิด ถ้ามึงมีปัญญาคิดได้แค่นี้ว่ากูมันผิดเพราะกูแทง LK มึงก็ไปตายโหงตายห่าไปตายไปบุกคอตายไปไอ้เหี้ย
เมมนะเมมนะตีกันแก๊งเดียวนะ
เออไอ้เหี้ยไปบุกคอตายไปปะไอ้พวกโง่ไอ้เหี้ย